อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ใครคือเจ้าของช่องคะ
นี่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 เจ้าของช่อง
สงสัยยกให้เขาก่อน ยกให้เขาก่อนหนึ่งวัน
เอาเหรอ
เพราะเวลาไปไปด้วยกันนี่เนาะจะตลอดเลย
ใช่ ใช่
ค่ะ
อืม ก็จะประมาณนี้
ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็มาเจอสองสาวอีกแล้วนะคะสาวสาวยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ
อ๋อเหรอ อืม โอ
วัน้นี้วันนี้พี่วันก่อนไปเยือนแล้วนะ
ได้เกียรติมากเลย
จะบอกบอกเขาว่า
ที่ไหน
เดี๋ยววันหลังจะพา เอ่อนางเอกลำดับหนึ่งมาเยือนแบบนี้เลย
โอ้โหนางเอกเลยเหรอ ขึ้นชื่อถึงนางเอกเลยเหรอเนี่ยปะจะลอยแล้วจะลอยแล้วนะคะค่ะ
นางเอกเลย เดี๋ยวเขาบอกว่า มาได้มาได้มาได้เลยเขาบอกเงี้ยเออ
จริงเหรอ งั้นเราไปตอนนี้เลยไหมไป
ได้เลยค่ะ
เออ
เดี๋ยวไม่ไม่พักในบ้านแป๊บนึงก่อนเหรอคะมาเหนื่อยๆไม่ได้เหนื่อย
ไม่ได้เหนื่อยเนาะ เออเออ
<laughs> ค่ะถ้าไม่เหนื่อยก็ลุยเลยได้ได้เลยนะคะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราดูก่อนถ้าแบบอยากพักเดี๋ยวเรามาพักอีกที
เออเนาะ
เดี๋ยวค่อยเอาไปดู
อะไรอย่างเงี้ยนะ ไปดูก่อน
บินดูก่อน
ก่อน
นะเออ
เดี๋ยวค่อยกลับมาพัก
แล้วก็มาอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเขาเสร็จก่อนเราไม่ทันเขาเลย
ค่ะ
เออ
อ๋อไม่
เออ
เออใช่ใช่ใช่
เขาไม่เสร็จเขาทำทั้งวันเขามีออเด
อ๋อ
อ๋อ
อร์เยอะ
โอ
ค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรยังไม่บอกเลยเนี่ย
้
วันนี้เราจะมาบุกบ้านฮะนะคะ บ้านนี้ก็เอ่อจะมีอาชีพหลักๆ ก็จะเป็นดินขอดินอูดเขาแคบตาวัน แล้วก็อะไรเขาปุกด้วย
โอ้แต่ว่า เขาปุ๊บเขาปุ๊บเฮ็ดอ๋อเดี๋ยวอุดหนุนอุดหนุน
ทำทำทุกฤดูเลยทุกฤดูเลยแต่ว่าแล้วแต่ว่าเราจะมาเอ่อตรงจังหวัดตรงที่เขาทำไหม
ทับดุลู อ๋
อ่
ประมาณนั้น
อ
าค่ะค่ะ
แต่วันนี้เอ่อมาเน้นในตรงที่ทำดินขอนะคะ วันนี้
ค่ะ
ค่ะ
จะพาไปดูวิวบรรยากาศการทำดินขอที่นานะคะ
โอ
ค่ะ
ว่าจะเป็นยังไง
เค ไปกันเลยกันเลย
ไปค่
ไปเลยค่ะ
ค่ะ
ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ออกจากบ้านน้องบัวแก้วมาแล้วนะคะก็มาอยู่ที่วัดนะคะตอนนี้เขาก็กำลังแบบจะสร้างอ่าอะไรนะถนนทางเข้าวัดนะคะค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่เขาทำดินขอแล้วนะคะมีมาใกล้ๆบ้านยายด้วยย่าเนาะไม่ใช่ยายเนาะเดี๋ยวเราไปแวะกันนะคะตอนนี้เราก็จะพาไปที่อ่าตรงนี้ก่อนนะคะที่เขาทำดินขอนะคะ
เก็บใส่กล่อง
อุ้ยสวยมากเลยมายังไปงงจากอะไรคะ
<laughs>
ค่ะ
อุ้ย
ฮะเอาไปแล้ว
ตัวเร็ว นี่ <laughs> มาแล้วมาแล้วนะ
ค่ะขายอินไรเนาะ
อุ้ยเป็นญาติด้วยอ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
เป็นญาติด้วย
ไปดู ใช่เป็นญาติด้วยอ่ะ
ได้ ถามว่าบัวหอม
เป็นญาติใช่ <laughs> คิดว่าเป็นบ้านใคร
สาวที่ไหนวะเนี่ยใส่เสื้อแดงออยซอยมาเลย
โอ้ยมาบุกมาบุกที่นี่แล้ววันนี้
ค่ะ อันนี้ก็ของ
นี่ก็คือดินขอนะคะเขากำลัง
หาครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนี่
แบบ ทำใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
พี่เคยเห็นแบบสดๆแบบนี้ที่นาไหมคะ
เออ คือแบบ คือเคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่ง นานมาแล้วตอนนั้นคือแบบเคยพาพี่แม่มา
นี่คือแบบกำลังเผานะคะ
นานมากแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่ คือแบบช่วงนั้นไปมาง่ายเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เออนานมากๆแล้ว ยังไม่เห็นเยอะๆแบบนี้เลยนะ เออ
วันก่อนก็มาแต่ไม่มีคนอยู่เลย แล้ววันนี้มาโหเขาเก็บใส่กล่องแล้ว
เอาเหรอ
เขาจะส่งแล้ว
เออ ส่งแล้วส่งออเดอร์แล้วอุ้ยร้อนมากเลยอุณหภูมิจากข้างบนอุณหภูมิข้างล่าง
มาเต็มเลย
ใช่ใช่ใช่
อุณหภูมิมาหลายที่ อันนี้เขากำลังนวดดินหรือเปล่า เดี๋ยวเราขอไปดูค่ะ
ค่ะ ไปดูเขาทำดิน
โอ้ใช่พี่เขากำลังนวดดิน
ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะแบบ เผานะคะ ร้อนมากเดินผ่านมาทางนี้ร้อนมาก
สวัสดีค่ะ
ควัน
ตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะในตัว
นี่
ที่ว่าเราเขาไปกว่าแห้งช่องน้องแป้งเชียงตุงค่ะ
จะมีสโกได้ไง
เออน้องแป้งตอนนี้เราอยู่ที่
นี่นะคะ
นำนี่ก็เลยไปแบกมาตีเลยแน่นอน
คือแบบทำเสร็จหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดู คือดูหน้าแล้วคุ้นๆนะคะ เหมือนญาติกันเลยนะคะ นี่ ดู เยอะมากนะคะ
เรื่องไงนี่เราพูดเอาจากที่ในนี่คืออย่างเงี้ย
คิดว่าเป็นไพ่ใหญ่เลย คิดว่าเป็นไพ่ใหญ่เลยก็ได้ เป็นญาติกันทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
ญาติพี่
ใช่ ฮะ
ญาติใช่ไหม
ญาติ
แล้วเมื่อไหร่พี่จะมาอยู่ที่นี่
เอ้าพี่จะมาอยู่นี่ได้ไง
<laughs>
งงดีเนี่ย แต่มาพักอยู่มาแบบมาเที่ยวมาอะไรอย่างงี้มาอยู่ใช่นานๆมามาแอวอะไรอย่างงี้
นานๆทีนานๆทีพี่จะมาใช่ไหมคะ พี่เอ่อว่างๆมาช่วยญาติทำสักวันหนึ่งสิ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดู
เดี๋ยวมาลองดู
เฮ้ยลองมันนี้เลยดีกว่า
เอาเลยพี่อย่างแรกอย่างแรกไปเต้นไปเต้นไปเต้นระบำในดิน
เต้นระบำก่อนนะ
เอาไว้พี่
อายอาย
ไอ
ไม่ไม่คือแบบใส่ผ้าถุงมาเกรงใจนิดนึงอันแน่
เออ อันนี้สวยมาก อันนี้เบอร์ดี้เอาสองตีไหนเนี่ยเอามือสองตีไหน
แต่คือเล็กแค่
เอามือส่งตะขี้เด็ก
อ๋อส่งทักเด็ก
พี่ไกลมากเลยแต่ท่าขี้เหล็ก
ถ้าขี้เด็กเออไก่
แล้ว สำถ้าเอาไปมันนี่ใส่กล่องไปมันนี่มันสำหน้าหน้ามันแตกทั้งมันเนี้ย
แต่ว่าอยู่ไหนเหรอ
แล้วอันหนึ่งแต่เลี้ยวซ้ำอันไหนกับพื้นเนี่ย
นี่
หนึ่งคออันหนึ่งนะ
เย็ดโอ้เจ็บใหญ่เยอะเนาะ
แผ่นไหนก็คือก็แผ่นแปด
จะสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบอ๋อ
เป็นกระใช้เต้เป็นชิ้นกา
เป็นปังได้
โอ้อันนี้เป็นขั้นตอนที่เหยียบดินนะ
เป็นปากกาคนใช้กันเต้
อ๋อ
พี่ลงเลย ลงเลย
เอาเหรอ ใครจะลงไว้เนี่ย
พี่อะไรลงเลย
อันนี้ขาขาวจั่ว
พี่อาบแดดไง เอานี้มาทาทั้ง
อาบแดดเหรอ
นี่สครับสครับแดด
ตัวแล้วก็นอน พี่ถ้าพี่ลงนี่รับรองขายแพงแน่นอน
ไข่แพงเลยเหรอเอ้า
ขายแพงแน่นอน
ไม่เกรงใจลูกค้า เกรงใจลูกค้าดีกว่า อ๋อลีนี่ก็ในคุดเขาจะนี่นะเนาะ โอ้โล
นวดกานวดมานวดกานวดมาให้มันเข้ากันแน่
ถ้ามันเหนียวขึ้นไรน่ะเนาะ
ไหนนะเป็นพอพอได้แล้ว
ฮัลโหลอีปออีปีเขานี้เฮ็ดมาหลายปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่
โอ้ เป็นชุกออกพอเหลืองมาเฮ็ดกูเปีย
ออกมาเหลืองว่าก็ประมาณ
สิบปีสิบเอ็ดปี
ไม่ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคร่าวๆก่อนคุณลุงน่าจะได้ประมาณ เอ่อหกสิบกว่าเอ้ยไม่ได้ดิหกสิบแล้ว
ที่ไปอ่ะ
ห้าสิบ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 หกเออ
เออห้าสิบหกปอประมาณบอก
เออ
ปีไป
สี่สิบห้าปีนี้น่าจะได้นะ
อืม
ได้
สี่สิบสี่สิบห้าปีนี้น่าจะได้
ประมาณนั้น
อืม
การหมักนี้มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย
โอ้ยยำยำไม่นี่ตึงวันนั่นกะ
อืมอย่าต่อราคาพ่อค้าเลยนะคะ เห็นใจเห็นใจ ดูดูดู ถ้าเป็นของน้องแป้งนี่คือแบบลดให้พิเศษนะคะ
<laughs>
รถไฟพิเศษ
อันนี้ทำอะไร
อันนี้เขาทำ
อันนี้นะคะก็คือเป็นอันที่เขายังไม่เผานะคะพี่ๆทุกคนก็ใช้เวลานานมากนะคะ กว่าที่จะมาทำดินขอแต่ละแผ่นนะคะ ใช้เวลานวดอ่าอย่างที่น้องถ่ายเมื่อกี้นะคะ คือนวดไปนวดมาตั้งหลายรอบเลย
พี่พี่ พี่มาชมตึกเหรอ
มาชมตึกตึกหลายชั้นเนี่ย
ตึก หลายชั้นก็ไม่รู้ตึกของเชียงตุง
<laughs> ร้อยชั้น
ตึกของเชียงตุง
เฮ้ย ตึกเชียงตุงทำไมสั้นจังวะแก้วใหญ่จังเลยอะ
ใช่ ยักษ์อันนี้คือยักษ์
<laughs> ยักษ์
ยักษ์อันนี้คือตึกของเชียงตุง
<laughs> ถ้าเดินไปตึกตึกอันเชียงตุงแค่นี้เนี่ยนะเราอะ น่าจะจับคนตัวเล็กๆกินเป็นคนๆ <laughs> ใช
ยักษ์เหรอ ฉันจะหาคนมาจับกินใช่ไหม
่ <laughs> ใช่
ก็เหมือนตึกเลยพี่ดูสิสังเกตดูมันเหมือนตึกเลย
ใช่เหมือนเลย ใช่
วางเรียงกันเป็นแถวแบบสวยงาม
อืม
ถ้าหากว่าสมมติใช้ดินปั้นเป็นตึกเป็นสิบสิบชั้นนะเนาะถ้า
ใช่
มันสามารถทำได้โอ้โห
มันก็น่าจะทำได้อยู่แล้วแหละเมื่อก่อนเขาก็ทำกันนะ
รับรองว่าอลังการอะ สิบเป็นสิบสิบชั้นเลยนะพี่
ดิน ใช่ เขาก็เอาแบบอะไรนะเขาเรียกว่า ดินอุดไง เขาก็ยังทำแบบเป็นชั้นๆขึ้นได้อะ
นี่ อ๋อ
มันก็เป็นดินเหมือนกันใช่ไหมอืม
ดินเหมือนกันใช่ใช่อันใช้อันนี้ทำเหมือนกันค่ะ
อันนั้นเขาเผาเรียบร้อยแต่ว่านี่ยังไม่ได้เผาไง ดีเนาะ เนี่ยก็คือเขาก็จะใช้แกบเนาะ
ดี
ใช้แกบ
แกบในการเผาค่ะ
ใช่ แกบนี่คือแบบเอามาเป็นคันคันรถรถอะไรนะเขาเรียกว่ารถสามล้อนะคะ เนี่ยคือแบบเอามาเป็นคันๆแล้วก็มาเผาแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่แบบง่ายๆเลยนะคะ กว่าที่จะทำมาเป็นแผ่นๆนะคะ
อันนี้เขากำลังจัดใส่
อันนี้สุกมากเนี่ย เขาทำสุกมากนี่
จัดใส่ กล่องเพื่อที่จะส่งไปท่าขี้เหล็กนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
จะส่งไปไกลขนาดนั้นยังไม่แตกเลยอ่ะคิดดูสิ
คือว่าเขามาสั่งนะคะนี่ เขามาสั่งใช่ อันนี้คือแบบเขาสั่งทำเอานะคะ
สั่งทำ
ใช่
แต่เรานี่ทำไม่เป็น มันก็หนาเหมือนกันนะดูสิ
ใช่
ความใหญ่ เท่าหน้าน้องไหม
<laughs> เท่านั้น
เท่าหน้า
<laughs>
แต่มันดีมากเลยนะแบบ
ใช่
โหดูสิลวดลายลวดลายดู
มันสุกมากนะเขาเขาเขาเผาได้ดีมาก บางทีมันจะดำๆหน่อยถ้าเผาไม่ค่อยนั่นอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เคยเห็นอยู่ เนี่ยบ้านญาติบ้านญาติไม่ใช่บ้านย่า
ย่าคุณย่า
<laughs> บ้านย่านะคะอยู่ตรงนี้
นี่ไงดูสิเป็นรังๆเลยเขาใส่ไว้แล้วเขากำลังจะแพ็คแพ็คแพ็คส่ง
<laughs> ใช่อันนี้คือจะแพ็ค อันนี้แพ็คแล้วนี่
แพ็คแล้วเขาเรากำลังจะเอาไปส่ง
นี่แพ็คแล้วนะคะอืม จะส่งไปท่าขี้เหล็กนะคะ
โอ้โหน่าอยู่เลย ป้าขอถ่ายดินึง เก็บภาพนี่สวยกว่า
นี่นะคะ <laughs> ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะออกไปนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อเดี๋ยว เรามาดู
ตรงไปเลยค่ะ
ตรงไปเลยเหรอ
ตรงไปเลยค่ะ
ไปเลยไปเลย แล้วก็จะตรงไปนะคะ น้องบัวแก้วนำไปทางไหนเราก็จะไปทางนั้นนะคะ เพราะว่าเป็นถิ่นน้องบัวแก้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> นำเข้าป่า
นำไปเข้าป่า ไปไหมพี่ไปไหม
ป่า ป่าเยอะจริงๆนะแถวนี้ มีป่าเยอะเนาะ ก็เรามากันประมาณสี่คนนะคะสี่คนก็มีน้องพี่เออมีน้องน้องแป้งนะคะ แล้วก็
สี่คนเนาะสี่คนจริงด้วย
เออ ใช่ สี่คนเฮ้ยสี่คนไอ้มาสี่คน
มาสี่คน
<laughs> เฮ้ยน้องมาสามคน
แหมพาไอ้บ่าวมาคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่คือแบบน้องน้องน้องแป้งเนาะมาด้วยกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เลยแบบมาพร้อมกันนะคะนี่ หมวกนี่สวยอะเดี๋ยวเอากลับบ้านนะเนี่ย <laughs> เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ให้ยิ้มไม่เอาเอาให้ยิ้มไม่ใช่เนาะเราจะเอากลับบ้านเลย
เอา <laughs> ใจดีใจดีให้หมวกกลับบ้านด้วย
<laughs> ใจดี <laughs> อันนี้ของแถมใช่ไหม <laughs> นี่คือแบบที่เขาทำในบินขอนะคะเนี่ยคือแบบวิวสวยมากนะคะแถวๆนี้
อยู่ตรงนี้สวย
เมื่อกี้บอกว่าจะไปบ้านอะไรนะบ้านญาติเนาะ บ้านญาติแต่ว่าย่าไม่ใช่ญาติญาติอีกแล้วพูดพูดแบบ
ย่าที่ที่บ้านย่าเขาทำอะไรบ้าง
ผิดๆก็ไม่ได้ทำอะไรนะปกติก็จะมีแค่ตรงเนี้ยที่เขาทำ
อืม
มาแถวแถวบ้านญาตินะคะ ก็จะรู้แบบรู้อะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ตอนนี้เราจะไปกันอีกที่หนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นวิธีที่เขาทำกันหรือเปล่านะคะ
พี่พี่พูดภาษาช้าๆ
ฮะ
ขนาดน้องฟังน้องฟังยังไม่ทันแล้วเนี่ย <laughs> น้องฟังไม่ทันคือแบบอุ้ยพี่เขาพูดอะไรอ่ะ
พูดชัดๆฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม อ๋อ
เร็วมากอ่ะพอช้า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 ๆพูดช้าๆเลย
ไม่พี่แบบชินแล้วอะถ้าแบบจะพูดอะไรก็แบบ อะไรอย่างเงี้ย
นะ
บางทีมันก็อาจจะพูดไม่รู้เรื่องบ้างก็มีนะ
ในในแต่ก่อนนี่คือแบบเอ้ยพูดอะไรไม่ค่อยออกเป็นคนเงียบๆแต่พอมาทำ
อืม ใช่
YouTube <laughs> กลายเป็นคนพูดเยอะ
ใช่เมื่อก่อนนะคือแบบ ลงพี่ลงคลิปคลิปหนึ่งนะคือแบบอายมากเหงื่อแตกทั้งตัวเลยคิดว่าจะไม่มีคนดูอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพอมีผู้ติดตามขึ้นมาหนึ่งคนเนี่ยเฮ้ยดีใจมากๆ
เออ
<laughs> ดีใจสุดๆเลยนะ
พี่พี่พี่ต้องไปขอบคุณผู้ติดตามคนนั้นนะเพราะว่าเขามาติดตามพี่คนแรกอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ เฮ้ยขอบคุณทุกๆคนเลยที่แบบมาติดตามตอนนี้สองหมื่นซับก็ดีใจดีใจ
สองหมื่นแล้วเหรอ
สองหมื่นแล้ว <laughs> ดีใจ
โอ้เมื่อไหร่น้องจะได้สองหมื่นของน้องขึ้นช้ามาก
โอ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
อีกสองพันกว่า
อืมอะไร
สองพันกว่าสองพันกว่าก็คือคือถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคน
ช้าๆก็
เพราะมันขึ้นช้ามากอ่ะ
อืมมัน
เราจะทำยังไงให้มันขึ้นเร็ว
น้องทำทีหลังไง น้องทำทีหลังไง พี่ทำก่อนเนาะน้องก็ถือว่าไวมากนะ
ๆใช่แล้วค่ะ ก็ ไม่ไม่ถึงขนาดว่าไวไง
น้องลงคลิปบ่อยแต่พี่มันไม่ค่อยได้ลง
มันก็คือแบบปกติอยู่แหละนี่เราจะไม่รอเขาสองคนเลยใช่ไหม
อืม โอ้ยตอนนี้ เราเมาส์มอยคือแบบ <laughs> ไม่รอไม่รอสองพี่น้องเลยนะคะ
เราเราเราไม่รอเขาสองคน
เนี่ย
เขาบอกว่าทิ้งกลางทาง
<laughs> โอ้โหตรงนี้
เต็มเต็มเลยถามว่า
คือแบบว่าเป็นที่
หลักๆนี่เขาใช้อะไรเป็น
เขาทำอีกที่หนึ่งนะคะน้องบัวแก้วพามาอีกที่นึงเนาะโอ้วิวดีมากนะคะ
ทำไมถึงต้องกินดินขอมาเป็นอุปกรณ์อะไรบ้างอย่างเงี้ย
นี่
อ๋อเขาทำนั่นน่ะเขาทำที่กระท่อมเล็กๆตรงนั้น
อ๋อ
เขาเขาทำตรงนั้นตอนนี้ก็กำลังทำอยู่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะอันนี้คือแบบโอ้โห
เพราะว่ามาสำรวจดูก่อนแล้ว
อันไอ้ไอ้ที่ตรงนี้ก็น่าจะขุดหมดแล้วใช่ไหม
ทำเรียงกันให้คือแบบ ชมพูอมชมพูเหรอ
ใช่แล้ว
ส้มๆนะคะ คือแบบสวยมากเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้น
ดินที่นี่มีค่านะ
ตรงนั้นกันนะคะว่า
ในที่นี่มีค่านะคะที่เหยียบอยู่ตรงนี้แบบมีค่ามาก
เขากำลังทำอยู่หรือเปล่านะคะ
นี่สิเป็นแถวนู่นเลย
มันแถวเรียงสวยดีเนาะ อันที่เราเห็นอยู่อันนี้คือแบบ
คอนโดพี่คอนโดเชียงตุง คอนโดเชียงตุง
คอนโดคอนโดเหรอ
คอนโดของเชียงตุง
อ้าว
ราคาชั้นละแปดสิบจาร์ด
ชั้นเนี่ย แปดสิบล้านนะคะ
แปดสิบจาร์ดชั้นละแปดสิบจาร์ดใครสนใจมาเช่าได้เลย
โอ้ โอ้ เอามาเช่าเดี๋ยวเราซื้อเลยเดี๋ยวเราซื้อเลยไม่ต้องเช่าดีกว่าอันนี้
<laughs> ซื้อไปแผ่นเดียวพออะ
เออสวยจริงอ่ะดูดิอันนี้คือเป็นอันที่ยังไม่เผานะคะ
อันที่เผาตรงนี้สีก็สวยนะพี่
สีสวยเนาะ
โอ้โห
อันนี้เป็นคนหนึ่งและคนหนึ่งจะฝีมือคือแบบก็อาจจะแบบ
นี่คือแบบ เรียงไปแบบนี้สวยมาก
เอ่อคล้ายๆกันนะคะ
ถ้าเราเอาไปใส่ที่บ้านแล้วในสมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไรอะป้าเจ็บ
โอ้อันนี้เรามาอีกที่หนึ่งนะคะก็
นี่ฉันไป
ตรงนี้นะคะกำลังทำแบบอันดิบๆอยู่นะคะนี่
อันไหนเป็น
พี่พี่แป้งลองไหม ลองไหมพี่
เอา
นี่
ไม่อยากจะให้สะใภ้บ้านนี้ทำดูดีกว่าเออนี่อุปกรณ์ของเขา
ก็แบบทำเยอะมากนะคะเนี่ย
เออ
นี่นะคะก็คือจะเป็นที่แบบเขาทำ
นั่งทำอุปกรณ์แบบน้อง
อ่าทำเขาเรียกว่าดินขอนะคะ
โอ้ยคุณลุงไม่คุณลุงรู้จักเพลงนี้ปะเนี่ย
นี่ แต่ว่าตรงนี้เขาไม่ทำนะคะเดี๋ยวเราไปดู เราไปดูตรงนี้กันนะคะ
ใช้เตาด้วยนะคะ เตาเนาะ
เขาอะ
มันจะเตาเดียวอะ
อ๋อเตาเองเตาเตาเตา
เตา เตา
อืม
อ๋อ
เตาเพิงเตาเพิง
เตาเดียว เตาพึ่งอ๋อ
อืม เพิงเนี่ยเผาน่ะ
เอาค่ะ
อืม
ตีเส้นไว้ค่ะนี่ โอ
โอ้ทำไวมาก
้ หนึ่งวันนี้อะไรกี่แผ่นเนาะ
วันนี้นี่ เปียดปากเหียงอะไรกว่า
โอ้โหแปดปากเฮงหนึ่งป้า
โอ้
ทู
พี่
อืม
ฮะ
ลองดูเลย ลองเลยมาถึงที่แล้ว
ไม่ได้ดิ เอาไหมนะ
อืม
เอาเลยมาถึงที่แล้ว
มาแก้วลองก่อน
มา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 เฮ้ยเดี๋ยวของเขาจะพังไหมเนี่ย
ไม่เราลองดูแลเราลองดูไงนานๆทีเราจะมาเออเรา
อืม
ไอ้ลุงทานะเฮ็ดได้ไหลวะ
ก็ต้องแบบ
ฮะ
เฮ็ดเฮ็
แค่เต้ยจัง
เฮ็ด
ดตัวไหน
ใด
เตอเฮ็ดได้เลย
วะ
มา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 
มามา
นี่
มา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 
เฮ็ดอะไร
จัดเลยค่ะ
ไปนะเหอะ
อืมอืมเฮ็ดอะไร
ลองดูลองดู
เนาะอะไรเห็นยกตังค์แล้วเหรอ
เออ
มา
มา
อ่ะจัดเลย
ไม่
จัดเลย
นั่งที่นี่เลยนะ
เออนั่งที่นั่งใช่นั่งใช่
ได้เลย
อันนี้
เออ
อ่า
เอาสาวงาม
เออ
เออเออ
ของเรา
อืม
อ๋อก็ก็ที่นี่
เออ
เออยักษ์เอาให้ตื่นแล้ว
ค่อยๆ อืมเอา
ใส่เนี้ย
ต้องต้อง
เตาใส่ดังใส่ดัง
โอ้
อ๋อใส่เนี้ยใส่เนี้ย
เออใส่เยอะ
ลุงเขาสอนด้วยนะคะ
เยอะเออ
เออใส่เนี้
เนี่ย
เออพอละ
ยเอาพอแล้วพอแล้ว
พอละนี่
โอ้โห
อ๋อนี่
อันนี้ใส่
อืม เอามา
เอา
โอ้ย
โอ้
โป้โป้
เอาทุบแรงๆเลย
จือเอาพอนี่
เออตั้งยาวอีกตั้งนี้อีก
เอาตั้งยาวเออตั้งนี้โป้หรอ
อืม
อ๋อ
ปอมันเปรี้ยว
โอ้ยให้ยังเนาะนี่นี่มานี่
ไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้ยจืดแท้
นี่ยังยัง
คือแพงยังอ่ะหยอก
ต้องกดก็ต้องใช้แรง
มันไม่เที่ย
ตบเลย
พี่ เอาเอากดเลยกดเลยกด
โอ้
เออเออ
แรงๆเอา
เอาเหรออ๋อเฮ็ดนี้อ๋อฮูแล้วฮูแล้ว
เอออยู่ที่เฮียงอยู่ที่เฮียง
อืมอืม
เอามาไก่มันตั้นต้อยเนี่ย
อืมอืมอืมกะ
อันนี้เตี้ยงขอนะ
อืม
อ๋อเออที่ขอมันมีจริงจังกันเนี่ยหรอ
ปุ๊บ เออฮะ
เจ้าเฮียง
เออ
เอาเอาเลย
ทำเจ้าเฮียงเขานะ
พี่แบงยังไง
มันหน้ากันนี่
ปลาละปลาละ
มันดิ
เอามาโห้ยกันนะ
เออโอ้โห
มันดิ
ปลาละปลาละปลาเนาะ
ปาดได้กันนะ
เอา ตุ๊บแก่นแก่นทนต่างกันกะ
มันไหนได้ได้ โอ้กับมีไหนอ๋อนี่นี่นี่
อ๋อ
อืม เอาทีนี้
เอาเลย
เอาทีนี้คาดนะ
กำลังแล้วอันนี้ลุงนี่
อืม
ลุงสอน
ฮัลโหลขายดีขายดีร้อยร้อยเฮงเฮง
โอ้
คนสอนเหนื่อยเลย
โอ้
เรียกเรียกว่านี่นะเออ
เออก็อืม
เอาทีนี้ทีนี้มา
เอาที่นี้มา
ขุด
อืม
อ๋อ
อ่าขุดแห้งๆอ่ะ
โอ้ย โอ้ไม่ไม่
อ๋อไล่ไล่ เออใช่ไหมใช่ไหม
เออทำไมทำไมนะ
เออกา
เอา มามา
นี่นี่นี่
เอ
เอออืม
๊สวย
อ๋อแผ่นนี้ใครจองแผ่นนี้ใครจอง
ตอนนี้ใครจะ
เอานั่นไล่เพียงนี่
อันไหนอันที่นี้มันนะ
เอาเพียงเพียง
มันกิน
อ๋อเออ
เออ
เสียงอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออเออเอามาทัก
อ๋อขูดให้ออกออกให้หมดอย่างเงี้ย
อ๋อ เห็นมี
นี่มันไล่เพียงเพียง
ออกให้หมด
เออเอาไม้
อ๋ออันนี้
ไม้กัดใส่ไว้
อืม
อ๋อทีนี้มันติดมิดเล็กมันน่ะเนาะ
เออนั่นน่ะมีเรียกน่ะเออฮะ
อืม
อืม
อ๋อ
อ๋อ
พูดแล้วพูดแล้ว
เอาเลยแผ่นนี้แพงแน่นอน
อืม ไว้เลยงั้นปล่อยเอาใหม่ใหม่เนี่ย
เอาไม้กัด
อ๋อไม่กัด
ไม่กัดจื้อ
หนึ่งอืมนี่
เอาสองขอนเอาสองขอน
นี่นี่ อืมนี่นั่นกัน
อ๋อแบบว่าให้แบบว่า
อ๋อให้มันเนียน
เออ
อ๋อ
อย่างไรล่ะ โอ้ไล่ตรงไล่เถอะ
แผ่นนี้หัวเมื่อคืนเลยวะ
ได้
เออ
อะไรจ้ะ
เออ ไล่ไล่ เออ
เอาเลย
เสน้ำมันเอานั่น
เอาเลย
เออ
เลย
มือเงียบ เอาใส่ตังค์ใส่ตังค์ครับมา
เออดึงดึงดึง เอ้ยดีใจดีใจมาก
พี่พี่พี่ไปเลยพี่ตามพี่แล้วไปเลย
เออละเฮ้ยใส่ผ้าถุงแบบนี้ใส่นั่งไม่ได้อ่ะ
หายใต้แค่คนลุงไงวะ
ไล่ไล่เฮ็ดที่ละ
อ่ะอ่ะ
เออไล่ไว้นั่นมา
เอาเลยจัดเลยอีกอันหนึ่งพี่
อีกอันหนึ่งก็นี่คุณลุงไม่ต้องบอกแล้ว
เออนั่นน่ะ
คุณรู้อ่าใช่ใช่
รู้แล้วรู้แล้ว
คุณลุงอ๋อใส่เดี๋ยวอันดับแรก
ไม่ไม่ต้องใส่นี่ก่อน
มันใส่
หนึ่งสองสาม
ใส่ใส่ใส่เยอะ
ใส่เยอะๆอ่ะ
เอออะไรอะไรอะไร
ภาษาไทยก็มาแล้ว
ๆอืม
ใส่เยอะๆโอ
อะไรธรรมดาที่ไหนคุณลุงนี่อ้อโนโป๊ะเลยนะคะ
้
เออ
โอ้
ยังยัง
ไอ้เหี้ย
ทุบเป็นยังอ่ะ
เอา
ไอ้แรงตกใจเลย
เออทุบเป็นยังวะนี่
หนึ่งสองสาม
เออเออ
เออ
เอาเอานวดแรงๆ
อ่ะ
เอาเอาหัว
เอาเลยเอาเลย
อ่ะ
มึงเตี้ยกินกันเลยมึงเตี้ย
อืม
อ๋อเออ
เด็กเด็กอืม
นี่ขนาดทำอัน
เอาเลย
ได้อะมันตั้งนั่นเลยอะ
นี้นะถ้าไปเหยียบเหมือนเมื่อกี้เนี่ยขำอะไรนะติดดินเลยนะเนี่ย
โอเคแล้ว
เหยียบที่เขาเหยียบเมื่อกี้
พี่พี่พี่ต้องกลับไปเหยียบเมื่อกี้นะเพราะว่าเราไปถ่ายแล้วว่ารับรองวิวพุ่งแน่นอน
<laughs> มันต้องเอาทุกขั้นตอน
เดี๋ยว เดี๋ยวไปอีกรอบวนไปอีกรอบ
ไม่ อันนี้คือวิธีทำนะเนี่ย
หันเรียกกันเรากันปาดยาวคือหันเรียกไอ้
อ๋อ
อ๋อ
อืม อืมเอาเอาตีเรียกนี่มาหมองนี่ไอ้นี่
มาทำมันนี่โก้เนี่ย เมื่อกี้
หืม
มาทำเนี่ยมา
เออนั่น
อ๋ออย่างนั้นเลย
ฮะ
เอาหวังนี่ละ
เออ
อ๋อ
โอ้อันที่สองนี้ได้แล้ว
โอ้
เออ
คราวคราวนี้มั่นใจมาก
โอ้ยลุงแล้วครับนี่
เอออะไรน่ะ
โอ้ ไรแตะ
อืม
แต่
อ้วนนี่เนาะนี่
นี่นี่ลุงสอน
ลุงเขาสาธิตให้ดู
อืม
โอ้
อ๋อ
นี่นะ
เห็นไหมไม่เวลาเขี่ยดินออกใช่ไหม
เออเขียนที่นอกกันมา
ปกติเขาเป็นจะบินขี้เออมือหรือว่าอะไรอันนี้คือแบบลูดไปลูด
เออนั่นก็เอา
ใช
มาซิปล็อ่กซิปล็อก
มือนี่มันก็ อืม เอามือนี่มันอะไรน่ะเออนั่นน่ะ
อ่า เออ
โอ้
โอ้
ไหนจ้า
อืม
ดีดี
อีตกอ่ะอืม
อ๋ออีตกอ่ะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อืมอืม
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่านี่
อ่า
มีซิปล็อกอย่างนี้
อืม
เอาออกยังไงนี่
อะไรอ่ะ
ไหนได้ลุง
เออแล้วแล้ว มัน
ขายลีขายรวยเฮงเฮงเนอะอันนี้เนอะ
ยัก อืม อืมนั่นไงอืม
เอาเมื่ออะไรนี่สองแผ่น
เออเอาเอาไป
พี่พี่มันยังไม่ได้เผาเลยนะพี่จะเอาไปไง
เอากาเอากาให้อย่างเนี้ย เอาเมื่อ
คือแบบถ้าสมมุติก่อนที่จะถึงบ้านอะนะรูปร่างมันเปลี่ยนแน่นอน
อันนี้ตาใครอันนี้เอาเมื่อไง
อะไรอ่ะมันก็เรียก
แม่ไปตักไว้ที่หางกระบะก็ได้
เอาเมื่อนี่ลูก
ตากต้องเฮียนกันนะ
ต้องต้องเอาไปตากดูก่อนต้องเอาไปตากแดดก่อนพี่
เดี๋ยวอันนี้อ่ะอัน
ไป
ยัง
ไปจดจำไว้ก่อนว่าอันนี้คือฝีมือของข้า
นี้ก็ถ่าย นี่ นี่อันนี้ก็ถ่ายไปกัน
อ๋ออันนี้เป็นแห้งเนี่ย
อันนั้นมันใหญ่ลูก
เสือเวเวเสือเขาตียำไว้นั่น
อ๋อ
อันนี้เป็นสั่งแล้วนี่
น่ะ
โอ
อันนี้
้
อันนี้ก็เออปุ่นยาวไปทางปุ่นน่ะนี่
เขาสั่ง เปิงมันจะมีตรงไหนเปิงมันน่ะ
ปึงก็มีปุ่นนี่
อ๋อ
อันนี้เอากระตักที่มึงเลยเนี่ยไรโยใจมันไรโยเนี่ย
เออตักนี่นะ แต่มันได้เจอน้ำมันเปื้อลง
เส้นไปนะ
ใจมันไรเตอ
อืม
เส้นไปนะ
แต่ฮังริวนะ
ทางนี้เออ
อันนี้อันอันแรกอันนี้อันที่สองเริ่มฮังลีมากเพราะอันที่สามมาฮังลีเนาะ
อืม อืมป้อมอืมเอาหมูมาก่อนทางนี้มัน
จัดอีกเลยพี่
เอาสักร้อยแผ่นวันนี้ <laughs> ไหวไหม
วันนี้รีบมาแล้วต้องจัดเลย
มาแล้วมาเลย เนาะ
มาแล้วต้องจัดเลย
เนาะ บองทำไหม
เออไม่เป็นมั้ง
เออลองดูก็ได้นะ
ไม่คือแบบใส่ผ้าถุงแบบว่าสามแบบเนี้ยมันนั่งไม่ได้ไง
นั่ง
อ๋อ
อืม
ข้างเดียวก็ได้
โอ้ยนั่งแบบนั้นเซ็กซี่ไป
อ๋ออันนี้เป็นหลินไว้ที่ไหนนะ
เออ
เอ้ยเหมือนขูดมะพร้าวอะ
<laughs> ใช่ อ่ะ
เอาไปอ่ะเอาไปก็ไป ปั้น
เอาไปปั้นตีเฮิร์นนั่น
ทางหมู
เอา
นะ
เออไปปั้น
กับปั้นยังมานี่
ปั้นหมูอะไร
เอาปั้นอะไรก็ได้ตุ๊กตาก็ได้พี่
หมูเฮ็ดนี่ก็อะไร
อ๋อ
เอาใส่ถุงไปพี่
ไปปั้น
ทีนี้นี่มีอันนั้นเปิดแฮทอัน
เอาไอ้ถุงอ่ะถุง
เอ้ยไม่เอาดิ
นั้นอยู่วะ
ถุงน้อยกันเนี่ย
แฮทมอแฮทที่ทั้งมันอีเป็นแฮทกันคะเนี่ย
เออเฮ็ดโมเฮ็ดหวานหวานเต้นตัวนี้
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เออถุงนี่ไป
เฮ็ดกวนเฮ็ดกวน
อืมเฮ็ดก้นไป
แฮทคน
เอาเลยพี่
ก้นใจอะไรเฮ็ดนี่ยิง
เอาเฮ็ดกวนใจกันเลยกันเลยกันเลย
อะไร เอ อ
นี่เพิงอ่ะ
พี่ ย้อนยุคย้อนยุคพี่
โอ้อันนี้อันนี้
เออ
เพิงอ่ะเพิงเพิง
ประเทศเวเนาะ
เออเฮ็ดเวนี่
อ่ะเพิง
อืม
นี่กระเบื้อง
เวนี่
อ๋ออันนี้คือแบบ
กระบุ
อ๋อ
เวเขาซื้อ
เป็นอ๋ออันตรงนี้ไง
ซื้อเขายำไว้นั่นน่ะ
อืมอันนี้สวย
ที่ใส่
อ๋อ
สวยอันนี้ถ้าอยากได้ก็
พื้นบ้านเรา
ใช่
มาสั่งได้นะคะนี่
ไม่ทำแบบนี้ได้เลยเนาะ
อืม
แบบเหมือนเรามีบ้านสวยๆใช่ไหมแล้ว
เออ
ใช่
ก็เอา
เออนี่เป็น
มันคืออันนี้
กระใส่ที่ กลาง
สื่อ
เออเออกลางโค้งนะ
คงแน่น่ะเนาะ
กันคงนะ
อ๋อดีดีดี
อ๋อ
อืม
เอาแบบนี้แล้วไปซื้อเพชรมาติดอ่ะ
อืม
น่า
อ้าว
อะ
จะสวยแล้ว
เลยเอาเพชรไม่ใช่เอาเอาอะไรอะ
เฮ็ด
เอาเพชรเพชรเอาพอ
เอาพลอยเอาเพชร
อืม
ติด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 เนาะแบบว่าเป็น
มันแบบจะแวววาว
คิดนะ
ใจกลางของเฮือนนั่นน่ะ
ไง
เออกลางโค้ง
เนาะ
เด้อการของเพิ่นน่ะ
แค่นั้นน่ะ
อืม
อืมทางดิ
มันนี่มันทนแล้วเนาะ
อุดลุ่มเฮ็ดนั่นนี่อุด
อืมอุดก่อนเฮ็ดแล้ว
อืม
อ๋อนุ่มอุดกระเพรานั่นน่ะเนาะ
อืมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เขาน่ะ
โอ้ดินอุดก็ทำนะคะนี่
ลองเปิ้งมาอุ่นไม่เป็นจื้อมา
อ๋อ
อ๋อแบบน้ำหันไปหน่อยเนาะ
นู้เพิ่งหมดไว้ใน
มีหลายๆหนู
โอ้
ของดีมันต้อง
ขับ
หนูข้ามแล้ว
ซ่อนนิดนึงนะคะ นี่แต่มีมาตามมันน่ะแน่เนาะ
เออมาตามมัน
มอกมอกมันอ่ะนั่น
อ๋อ
บอกมัน
มอกมัน
ปุ๊บ
มันนี่มันเฮ็ดน่ะเนาะ
เม็ด
เฮ็ดตัวอันก็ไรเนาะ
หมู
เฮ็ดก็แล้วเฮ็ดก็แล้วหันเนาะ
อืม
อ๋อใส่จิ้นนี่ก็ที่ออกมาหนึ่งหวยหนึ่งหวยน่ะเนาะ
เอาเต็มเต็มต่อเอาวนำอากาศทั้งกันน่ะเนาะ
โนโน
อืม
อ๋อเอาเล็กหนด
อืมมันกันจำ
อันนี้ก็จะ
เหมือนกันนะ
ดินของ
เป็น
อันนั้นขาดนี่ก็
อ๋อ
ดินอูฐที่เราทำดินอูฐเนาะ
นู่นนู่นปั้นนั่นน่ะ
อ๋อไปดูไปดูนั่นไปดูอิฐ
เออไปรู้เนี่ยมาอูแล้วนั่นนี่
อืม
อันนั้นเขาต้องสั่งนะมีคนปั่นมั้ง
โอ้นี่คือแบบเรียงขึ้นมาเป็นแถวแถวแถวอย่างนี้เลยนะ
อืม
อันจันนี่ก็คือคือนี่คือมันนี่นะ
อ่ะหัวอันห้าสิบ
ป๊อปเป็น อ๋อ
สี่สิบห้าสิบประมาณนั้น
ห้าสิบ
อ๋อ
อืม
นี่คือแบบเป็นดินนะคะ ดินที่
อืม
อ่าจะทำในวันนี้นะคะ
เนาะอืม
ให้ลุงเขาแบบทำให้ดูอีกทีเนาะ <laughs> อ๋อไม่ทำ
อืม เออนี่สุกๆอันนี้
อ๋ออันนี้สุกแล้วนะคะที่ดินอุดนะคะที่
อืมสุกแล้ว ยินอุดนี่
เฟืองอันนี้นะคะเนี่ยอ๋อ
เออเปิดกันเนี่ย
อันนี้นะคะ
อืมอืม
สวยมากนะคะ
โอ้สวย
สุกมากเลยนะคะเนี่ย
อืมอืม
อืม
อืม
ค่ะยินดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ออกจากที่เราไป
ข้าวแรงฟืน
ไปกินข้าวแรมฟืนมานะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเนาะก็ตอนนี้ก็จะลาน้องบัวแก้วกลับบ้านแล้วนะคะนี่น้องแป้งกำลัง
หันหัวรถหันหัวรถ
อ่า กลับกลับหัวเขาเรียกว่าไม่รู้
กับหัวกับหัวหันหัวหันหัว
ค่ะก็หันหัวนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นี่คน เอ้ยปิดคลิปปิดคลิป
บายบายไปแล้วนะโบหองเดินเท้ากลับ
<laughs> บ๊ายบายนะคะโอ้ยรอหน่อยรอหน่อย <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นรถก่อนนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย